สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
พลังจิตสื่อกรรม อย่างที่เล่าให้ฟังอะนะว่านาทีนี้ภัยเศรษฐกิจมันล้อมหน้าล้อมหลังคนแล้วมันก็เหมือนกับว่า ผมไปเห็นมานะกับตานะตรงไหนรู้ไหม ธรรมดาเราเป็นโรงอาหารเนี่ยหรือเป็นโรงอาหารที่ราคาไม่แพงมากเกินไปอยู่ระดับกลางๆเนี่ย คนก็จะเข้าใช่ป่ะ แต่นาทีเนี้ยมันมีความรู้สึกว่าคนเข้าก็จริงนะแต่มันจำนวนน้อยลง คือผมอาจจะแวะศูนย์อาหารหรือแวะอาหารอะไรเงี้ยซึ่งราคาก็ไม่แพงนะมันก็อยู่ราวๆ40-50 บาทเนี่ยแหละ แต่ว่ามันก็แปลกอย่างหนึ่งว่าผู้คนน่ะก็ไม่ค่อยไปกินนะเพราะมันมีความรู้สึกว่า ของมันไม่ได้แพงมากแต่ว่าสถานการณ์เศรษฐกิจมันเหมือนกับบีบรัดให้คนเนี่ยเงินมันเฟ้อเฟ้อในที่นี้ก็คือว่าข้าวของอะมันแพงขึ้นแต่ตัวเงินมันยังดำรงอยู่กับที่แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ค่าแรงมันไม่ได้ขึ้นเลย เมื่อค่าแรงไม่ได้ขึ้นเนี่ยเท่ากับว่า เงินที่ใช้มันจะฝืดเคืองมากขึ้นสถานการณ์โลก มันบีบหนักนะมันบีบหนักผมรู้สึกขึ้นมาเลยว่ามันบีบหนักตรงที่ว่าถ้าเราจะใช้เงินอะไรเนี่ยเราต้องคิดแหละ ไม่เหมือนก่อนนะเมื่อก่อนเราจะใช้เงินอะไรเรายังเหลือใช่ป่ะเหลือเก็บเหลือใช้แล้วก็เหลือที่จะเอาไปทำอย่างอื่นต่อแต่ว่าเดี๋ยวนี้ มันเหมือนกับว่าเงินมันไม่เหลือไปทำอย่างอื่นต่อเหมือนแต่ก่อนๆเหมือนครั้งก่อนๆมันรู้สึกว่าสถานการณ์มันบีบอย่างเมื่อกลางวันเนี่ยผมเจอลูกค้าคนหนึ่งที่ชอบเข้ามาดูดวงอยู่ในบ้านในนี่นะในตอนะใน TikTok นะ <coughs> เขาบอกว่า ข้าวของมันแพงขึ้นชัดมากมันแพงขึ้นชัดนะแล้วก็เขาบอกว่าเงินมันเฟ้อขึ้นแล้วก็ของที่จะขายก็ยังไม่รู้ว่าจะขายออกได้เมื่อไหร่ก็หมายถึงว่าสินค้าที่จะนำออกขายก็ยังไม่รู้จะขายว่าคือ ของอะเวลาไปขายในยุคข้าวยากหมากแพงเนี่ยนะมันก็ยากแล้ว ในใจผมลึกๆนะถ้าแบบว่าไอ้นี่มีเวลาหน่อยนะคิดในใจนะอยากจะไปสำเพ็งตอนกลางวันผมอยากเห็นสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งเพราะเมื่อก่อนเนี่ยตอนผมเดินในสำเพ็งอ่ะมันเบียดนะแต่เขาบอกว่าขนาดเนี้ยถ้าไปสำเพ็งอ่ะ คนเดินมันจะโล่งโล่งไปมากเลย เพราะสินค้าที่นั่นมันก็ไม่ได้แพงมากนะถ้าโดยจริงๆอ่ะมันก็มีตั้งแต่หลักสิบขึ้นไป ผมไปดูพวงกุญแจอะไรอย่างเงี้ยมาขายนะมันก็มีความคิดว่าอะไรรู้ไหมเหมือนกับว่าคนไม่มีกำลังจะซื้อกันคือไม่มีกำลังซื้อนี่คืออะไรต้องประหยัดหนึ่งคนมีลูกนะก็ต้องลำบากมากเป็น 2-3 เท่าของคนปกติถ้าเป็นคนปกติเนี่ย เคยกินเคยเที่ยวสบายๆเนี่ยเมื่อก่อนนู้นอ่ะผมมานะประมาณ10 ปี10 ปีก่อนนะ ไปมีเงินแบบมีเงินหมุนตลอดไปสามารถไปเที่ยวพารากอนก็ได้ไปไหนก็ได้แต่ปรากฏว่าตอนหลังนะมันเศรษฐกิจมันดาวดิ่งลงชัดมากเลยผมแปลกใจเมื่อประมาณก่อนโควิดอ่ะ หรือประมาณโควิดเนี่ยโรงงานปิดเยอะ แต่ก็ไม่คิดว่าสถานการณ์มันจะรุนแรงขนาดนี้คือ ผมได้ยินเมื่อวันก่อนนี้ดูในรายการหนึ่งนะ ในทีวีจอแก้วอะนะดูรายการในทีวีจอแก้วอะแล้วมันก็รู้สึกว่าอะไรรู้ไหม ภัยเศรษฐกิจอะมันไล่คอเราเข้ามาตลอดในที่นี้ก็คือว่าเขาบอกว่า ในยุคนี้แม้กระทั่งข้าวอะที่อยู่กลางสยามนะ ยังราคาเริ่มต้น29 บาท จนถึง35 บาท ซึ่งมันเห็นชัดว่าตลาดอ่ะมันดาวลงในที่นี้ก็คือคนเนี่ย
ค่าใช้จ่ายอะ
ค่าใช้จ่ายคือต้องการกินอะไรเนี่ยมันก็เบาลงต้องถูกลงมิน่าช่วงหลังผมเห็นข้าวกล่องละ25
ถูก
บาทเยอะมาก เยอะมากๆน้อยก็ไม่แปลกใจอะไรก็คือว่ามันไม่แปลกใจ
แต่น้อยค่ะ
มันรู้สึกไงว่าสถานการณ์เศรษฐกิจมันกำลังบีบคนให้ลำบากมากขึ้น ไม่คิดว่ายุคอภิญญาใหญ่จะทรมานขนาดนี้นะแต่ทรมานจริงๆนะ เพราะว่าสถานการณ์มันเหมือนกับบีบให้คนเนี่ยอยู่อย่างแบบอัตคัดมากขึ้นเอาละเวลาหมดละไปแล้วนะครับนะก็คือการใช้เงินทุกอย่างต้องระมัดระวังกันนะ ไปแล้วนะครับนะติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 061-9922-645 092-592-9261 ID LINE ohsiri15 นะตามนี้ครับ
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครู รับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครูรับสอนไพ่ยิปซีจากใบเกียรติบัตรขายไพ่ยิปซีพร้อมตำราและขายไพ่เทพพร้อมตำราศึกษาได้ด้วยตนเองค่ะรับทำพิธีขอขมากรรมค่ะ
ตามนี้ครับและนี่ครับ Facebook ครับวชิระแก้วจินดาเบอร์โทร 0849266658 ID LINE ajtop16 อ่ะ นะฝากกด
ขอฝากกด Super Thanks ด้วยนะคะ และขอฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดสั่นกระดิ่งได้ที่ช่องชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ Official ค่ะ กราบขอบพระคุณมากนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ